วันนี้จะมาทำเมนูหมูมะนาวค่ะ เป็นกับแกล้มก็ดีนะคะ กับข้าวก็ปัง
กะหล่ำปีค่ะ เดี๋ยวจะมาหั่นฝอยนะคะ หั่นหมูค่ะ
อะไร ทำไม จะเอาอะไร
หั่นกระเทียมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาปอกเปลือกคะน้านะคะ แล้วก็เอาไปล้างน้ำแช่น้ำแข็งไว้กินกับหมูมะนาวของเราค่ะ
เดือดแล้วเดี๋ยวใส่หมูลงไปลวกเลยนะคะ
หมูก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันค่ะ
พริกค่ะ
ใส่พริกค่ะ
น้ำเชื่อมค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงชูรสค่ะ มะนาว กระเทียมค่ะ ใส่หมูลงไปค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมค่ะ ตักใส่จานค่ะ โรยกระเทียมนิดนึงค่ะ มะนาวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หมูมะนาว นี่ กินคู่กับคะน้าค่ะ